ค่ะเรียนเชิญท่านขึ้นด้านบนแล้วก็วางพวงมาลัย ที่พานดอกไม้เลยค่ะ ค่ะ
สี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือมา ทรงสา อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจวิทยา เป็นอาภา ของคุณ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสง กระจ่างแจ้งแจ่มพ้นตกสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่ขาดเอ่ย
ดิฉันในนามคณะกรรมการดำเนินงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการเข้าค่ายและเดินทางไกลของลูกเสือสำรองเนตรนารีสำรอง ของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาในครั้งนี้ ด้วยงานกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ได้จัดทำโครงการอยู่ค่ายพักแรมและเดินทางไกลลูกเสือสำรอง เนตรนารีสำรอง ลูกเสือสามัญที่สิบห้าณค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะความรู้ความสามัคคีที่ได้เรียนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อสอง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้กฎระเบียบวินัย และการปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น สาม เพื่อให้นักเรียนมีความรักความสามัคคีในการทำงานในหมู่คณะ และเกิดความสนุกสนาน สี่ เพื่อฝึกให้นักเรียนเกิดทัศนคติที่ดีต่อวิชาลูกเสือ การอยู่ค่ายพักแรมในครั้งนี้ประกอบด้วย ลูกเสือ สำรองเนตรนารีสำรอง ประมาณ สี่ร้อย คน ผู้กำกับและรองผู้กำกับจำนวนประมาณ ยี่สิบ คน ในโอกาสนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล ขอกราบเรียนท่านประธานได้กรุณาเปิดการอยู่ค่ายของลูกเสือสำรอง เนตรนารีสำรอง และกล่าวให้โอวาทเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กระบวนการ และคณะทำงาน ในการ เดินทางไกลลูกเสือสำรอง โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาทบสิบ วันนี้นะครับได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ ในการเดินทางไกล ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และยินดีที่ ร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ซึ่งได้จัดทำโครงการอยู่ค่ายพักแรม ขึ้นในครั้งนี้ กิจกรรมลูกเสือสำรองเป็นการกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญที่แท้จริง เริ่มจากมีทักษะกระบวนการคิดการวางแผนการปฏิบัติ การดำเนินกิจกรรมต่างๆรวมทั้งการวัดผลและประเมินผลในการพัฒนา โดยมีส่วนร่วมของ ครูและนักเรียนทุกขั้นตอน สามารถนำทักษะ กระบวนการลูกเสือ ไปบูรณาการในการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเป็นผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพในทุกๆด้านนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่การฝึกกิจกรรมครั้งนี้ จะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ทุกประการและขอขอบคุณคณะวิทยากรคณะผู้กำกับลูกเสือและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบารมีของพระราชบิดาแห่งการลูกเสือไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจงดลบันดาลให้ กิจการของลูกเสือบ้านไผ่ประถมศึกษา จงเจริญก้าวหน้าและขอให้มีกิจกรรม อยู่ค่ายพักแรมเดินทางไกลในครั้งนี้ จงประสบแต่ความสำเร็จทุกรุ่ร่วงทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้า ขอเปิดกิจกรรม เดินทางไกล ของลูกเสือสำรองณบัดนี้ สวัสดีครับ
แพ็คตรง ค่ะลำดับนี้ค่ะเรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ